แม่มต่ำเต้า เออนี่ไอ้สายัน ครับพ่อ <laughs> มึงรู้ไหมครอบครัวของเรามีอะไรดีที่สุด รู้ครับ คืออะไรความอุบาท <laughs> ชัดเจนไปเลย ชัดเจนไปเลยความอุบาทของเรา ถือว่าสุดยอดเออยอมรับในความอุบาทของสองคนพอโลกนี้เลย สุดยอด โยยจ้อยจ้อยต่ำต่ำเต้า เออ กูดูหน้าตาของมึงผิดปกติวันนี้สายันลูกรักของพ่อ มึง ตกกังวลเรื่องอะไรมึงบอกพ่อมาดูสิ มึงเครียดเรื่องอะไรฮะไอ้สายันมึงบอกพ่อมาดูสิ วันนี้มึงควรจะทำหน้าตาให้แจ่มใสเอาไว้เพราะมึงคัดเลือกทหารนะลูกนะในวันนี้ มึงเครียดเรื่องอะไรไม่ต้องเครียดหรอกลูกนะเรื่องคัดเลือกทหารกูยัดให้มึงได้ใบดำแน่นอนกูเป็นผู้พันน่ะ เรื่องนั้นผมไม่เครียดอะไรครับพ่อ คือผมวิตกกังวลอยู่อีกเรื่องหนึ่งครับพ่อ เรื่องอะไรผมแอบรักเมียชาวบ้าน <laughs> ใครเหรือวะ คือพึ่งลูกของยายหลิวตาสอนเพชรที่ท้ายหมู่บ้านไงกับพ่อ อ๋อ อีอ๋อ อีพึ่งลูกของยายหลิวตาสอนเพชรใช่แต่มันมีผัวแล้วผัวมันก็รุ่นราวคราวเดียวกับผมกับพ่อก็เคยยอดรัก อ๋อนี่ไอ้ยอดรักนี่ใช่ มันไปคัดเลือกทหารด้วยวันนี้ มันไปคัดเลือกทหารใช่พ่อยัดให้มันได้ใบแดงได้ไหมกับพ่อ ได้ไหมกับพ่อ เรื่องแค่นี้ทำไมกูจะทำไม่ได้กูทำให้คนทั้งประเทศได้อยู่ กูจัดให้ลูกรักของพ่อโอเคอ่า พี่หนูน้อยว่าพ่อผมเป็นอย่างไรบ้างครับอุบาทที่สุดอ๋อ มันไม่จำเป็นเนี่ยจ้ายันเออเตะไปให้ผัวมึงยัดกูหม้อหนังอยู่ตั้งคนนี่ปั๊บ หม้อ มึงแลบหรือเป็นโจรนายเปรต กูทำให้คนไม่ติดทหารได้กันลุยเสียเม็ด คนไม่ติดทหารอันแหละมึงไม่ต้องกลัวอันล้านเบ้ากล้วยเต็งวันก่อนกันเหลือกทหาร ตำเรือกูเสกมากไอ้ซ้ำคำก่อนที่จะไปกันเหลือกทหาร ไปถึงนาสัตดีกล้วยกินเหล้าสิบแปดคำก็ตรวจร่างกายมึงรู้ไหมว่าใจเต้นเร็วผิดปกติ เป็นโรคยันมากอ้าว กูนึกว่าเป็นโรค เป็นโรคเปรตเลย มึงก็ทำให้เปื่อนเว้นมึงก็เหลือกวันนี้อ๋อไม่เกี่ยวทำให้เปื่อนก้อนกูเหลือกวันนี้ มึงยังเลือกทหารอีกหรือว่าหนูหนุ่ยอ๋อไม่ติดไม่เลือกหรือกูป้นปั้นมันตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ดปีนี่ตอนนี้เจ็ดสิบแล้วอ๋อ แกว่าผู้ใหญ่จานแล้ว ยังเลือกทหารอยู่เลยว่าแต่กูมึงไม่เลือกเออไอ้เปรตกูก็เลือกอ่า เปรี้ยกันแล้วมึงกันเลือกว่าแต่กูไม่เกี่ยวกูตัวจัดเจนป้อนปั้นจนปูปั้นตายเสียสิบสมัยเลย เออจัดเจน กูว่างอย่างเดียวในเต็งเออกูกลัวได้ใบแดงได้ใบแดงนี่กูได้ใบแดง อันแหละขึ้นปีไม่นี่มามึงจะไม่จ้อยตายกูจ้อยเอออันแหละตอนปีนตอนเดือนมกราตกจับกูตกจับเออ ตกจับไรตกจับไป วันนั้นวันเตียงร้อนๆไม่รู้ไปไหน ตำเพื่อ กูนึกซ้ำๆมีเล่นไปก็กูไปเล่นไป เล่นไปตีน้อยเตไหนแล้วไม่รถเต็บนะผู้ใหญ่จันเล่นอยู่กันนั่น แกไม่เล่นไปแกดูแลประชาชนดีร้อยตายผู้ใหญ่จันตากูดวดดูดไปจากอันอันนึงตาเต่าข้า อันเออ ไปเล่นไปกันกูกว่าป้าไปตึ้งจัดมันคลอซอยอะข้าเต็ม ตำปลื้อเหลาละกูเตงกันข้าเต็ม นายมือวะนายนุยนอนปลางปลางเดี๋ยวข้าข้าจ้านคอยเรียกวะอ่า นายมือวะเฮ้อกูก็นอนปั๊บ เราตีสิบสองนายเต็งรู้ไหมรถว่อมา รถไรรถว่อ รถตุกจับแหม่มึงมึงรถว่อ รถโรงพักเลยอ๋อปักดัง หอยจัดเจน อันแหละมาตึงกูนอนอยู่ในเปล มาตึงนายมาตึงเรียกลุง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 กูเดินเล่นมาแล้วแหละ ลุงลุงลุง ลุงเล่นผายไหมแล้วมึงว่าปลื้อเล่นครับอ๋อ ซอยเอ็นบอกว่าเล่นกูเข้าใจว่านายมือปลุกให้ไปเล่นผายแล้ว เล่นกูเล่นแก่ตายเล่นไปออกป่าเปล่า ไม่ได้ตำปลื้อกระจายสุด ออกกล้องดีกูขึ้นเปล่า ขึ้นเปล่าเออขึ้นเปล่ากู ขึ้นเปล่าต่ำต่ำขึ้นเปล่าสักเดียวหัวหน้าว่างแล้วโยนายป้านมาแล้ว พอลุงนั้นก็แก้กันแล้วตำรวจอย่างจับ ตามหน้าที่เออ ก็เอ้ยขึ้นแหละกู แกตามตำได้นะเบากูว่าขึ้นเปล่าแหละเจ้าเด้อ ขึ้นเปล่าแหละเจ้าเออแกว่าป้อมบอดี้จับปลายเหนื่อยเหนื่อยอยากนำเปล่าเย็นเย็นสักหน่วยพอลุงจะปิดเปล่าลงไงป้อมตีได้ไหม นายตำรวจอันว่าเออมึงปิดไหมพอกูตำไตปิดเอ้ยไปแล่รำกูซอยอะขึ้นเอาตอนที่หยอดดวน กว่าป้าหนังรถโรงพักเลยไปไหนกินชาเย็นมึงอยากแหม่มไปโรงพักเลย ที่ไปกินเพื่อแกงหัวล่ะโรงพักไอ้เปรต แรงอยากกูกับโบ้ด้วยแล้วโตกเบิร์ดจับตุกหัวอยู่ไอ้เติ๋งก็ เออได้เก้าหัวนั่นโตกเหลาพี่เท่งไม่ใจโตกเบิร์ดแต่มันเมื่อกับโตกอะไรแต่มันไม่โตกเป็นแบบไหนวะไอ้เท่ง ได้มาแต่ไหนไอ้เท่งเบอร์วันนั้นแต่มึงโตกว่าเมียดากูแกเป็นเบอร์เมียดาเออเมียดากูแกเป็นเบอร์นะนี่ แกเป็นเบอร์เมียด้าเปลือห้องยางกูมันไม่ค่อยตัดอันนั้นหนุ่ยตึงมันดาว่างนี้แกงเขาแล้วนายฮะยางไม่ค่อยตัดเขาแล้วนายฮะตัดซ้ำแหวนซี่เขาแล้วนายฮะห้าสามสี่ทกรอยหนึ่ง พอโรว่ากูตกเบอร์มากันตั้งเก้ากอบจัดเพลท เออ ลุงรัดก็มาเอาโลกเนียงมาให้กันกูตกเบอร์ปั๊บ โลกเนียงโห มาแล้วก็กลักมาแล้วมาขอตู้ยโบพี่น้อง เลี้ยงเล่ามั่งเลยเว่าโบตกเบอร์หันวะ โบพี่น้องวะหันเออเรากับว่าใจสปอร์ตหรือไม่เลี้ยงเล่าไปเส้นเล่าตั้งไว้เซ่ลัง ตกวันเย็นนี่เวินเบียร์จะได้ที่เส้นเล่าตั้งไว้เซ่ลัง เส้นเบียร์ไว้เซ่ลังรับโคโยตี้มาวงปั๊บ โคโยตี้โอ้เมาแล้วร้องเพลงกันกูพอเราตีสิบเอ็ดครึ่งตรงนั้นร้องเพื่อใจนางเหมือนดังทางรถที่จังกดที่จังกดที่จักคเตคเต เพลงไอ้ไรเพลงคนเมาอ้าว เออ เราสักปักเสียงรถดังกันหน้าบ้าน ซอย โลกมาตึงเรียก พอพอพอโดหน้าบ้านรถชนตั้งดำไว้ซับลงแล้วเด้อวะ ไอ้ทางเรียกโอ้มันนี่ต่ำเหวากูไม่ได้ต่ำไม้แล้ว โดรถชนตั้งดำไว้ซับลงแล้วเด้อบอกกูตามว่าใครอะโลกตกรถชนกูหลักลั่งพิงเลย ใครอะนายมือเบอร์อ้าว ย่อยเนี่ยเดี๋ยวกูชอบ เออ ได้เตะกูอะโรต่ำปลื้อจับได้ใกล้ส่วนเสียขาเล่าขาโคโยตี้หันกู ป่านักร้องชื่อดังมากันเคยเบาปีซี่ลำโถ
ปอแกเฮอบ้านเบาหกหัก
แหนงเหรอ
ไปซัก ไปได้ไปด้านรินครับ
ได้เตะมึงไปก็ แกจ้ามา ปี้กัน มาตึงป่าได้ละเตงในอันวันนี้เตียเลือ เตียเลือโอ้มาเตียเลือแล้วกู ถือว่าจัดเจนอะไรมากับโผป้าโผมากันว่ามาเล่นนั่งไอ้ร้อยมากับโผโอ้กูป้าโผมาเล่นนั่งเปียก พอเราเป็นไอ้ไรมึงวะร้อยแกกุบไอ้ขึ้นผิดปกติแกเป็นโรคออบขึ้นมาทันที ถึงเราไม่ใช่คนแต้วนี้กูไม่รู้เลยโรงพยาบาลไม่อยู่ต่างไหนปราบาน เออไม่รู้ว่าหน้าไม่อยู่ต่างไหนกูตาพอลุงหันคนหัวลานเหลี่ยมหัวลานโอ้กูตึงตามว่าพอลุงครับอันน่าไม่อยู่ต่างไหนครับ เงียบไม่แรง กูตามเราพอลุงครับอันน่าไม่อยู่ต่างไหนครับแกไม่แรง แล้วมึงทำเปลือกูวางแป้นกูได้ไม้นาซ้ำอันนึงแล้วกูตีเปรี้ย หัวแตกเลือดออก หัวแตกเลือดออกใจแล้วไปตีแกใจ วางแป้นแลแกได้หัวแตกแล้วแกได้ไปอนามัยแลป่ะ พ้นสรุป โอ้จัดว่ามันจัดกลองก้อนดีไปอนามัยไอ้แกเปลี่ยนกระตุ้นเจ็บเวรงปักก้อนแจ้งความ กูมึงเจียไม้ติดร่างอยู่หลายวันติดร่างเออออกมาตึ้งมวกใส่กันอาอ้วนใส่มวกกันนอกไม่ใช่ได้ใส่อะอ้วนโตเลยอ้าว เลยปะนั่นแหละกว่าป้าเออแล้วพอมึงปั่นปลื้มบ้างแล้วพอโปยามึงเตะบ้านไม่ไก่ตูราแล้วโปกูกูตูดจุนจะแล้ว โปมึงนี่มึงตูดจุนจะแล้ว แล้วไปตูดใส่โปหรือไม่ตูดโปมึงคิดแล้ว กูตั้งใจไปไหนก็เรียกเลยล้านไอ้ไข่แลน มึงนี่เออ ล้านไอ้ไข่แลนเออก็ว่าโปกูไข่แลนเป้มันบัดซี่เราล้านไปไหนก็ว่าไข่แลนกูมาโรตำปลื้มไม่ว่าเครียดแล้วกูกูต้องใจกันว่ากล้องโปเรามันแล่นกันหรือก้อยแล่นกันเออ มันแล่นกัน กูด้วยความหมายที่ว่าลอกโปลอกโปเรือ วันนั้นพอดีรถ โรงพยาบาลรถโรงปักเข้ามาตำรวจป้านหน้าบ้านโปตามอันก็ตะไบไรอ่ะด้วย ผมมาดูเขาจับคนไข้แล่น จับคนไข้แล่นเออจูงมือกูน้อยมึงอย่าบอกเคยดันโลกนะ อย่าบอกเคยตึงแกหลอกป้าเอ้ก้องโปนี่ติดกี่ปีได้อะตาติดร่างแล้วมึงว่าปลื้มปลานชีวิตครับ ปลื้อแล่นออกกันตึงโกน ได้ได้แล้วก็กับก้องลุงรัตแหน่งแล้ว กว่าป้าเกลียดเลยกู แล้วเมีย เมียแต่เลิกกันแล้วมาแต่แล้วกูไม่เอาแล้วกับเมีย ทำไมอะครับพี่หนูนุ้ยแม่ยายกีดกันนี่ตายห้องกับเมีย แม่ยายกีดกันหันเลย แม่ยายกีดกันนี่ตายกับเมียกูไม่แก่มัวได้ ทำไมอะพี่หนูนุ้ยหรือไม่กีดกัน กูไปตัดยางอยู่กับเมียยกกองซี ยกกองซีเรียบร้อยเออยกกองซีเมียนอนใจกูนอนกว่าตรงกลางแม่ยายก็นอน ตึงอีได้ตำนู่นตำนี้กันมั่งเปล่า วันนั้นกูหวังแคว้นกูกูเอาดักทีเดี๋ยวแม่ยายรับ จัดเปลดหนังยนต์มากหลุงไม่นอน มึงเชื่อไหมน้ำมากแต่แกบวนท่วมเรือนเลยกองเซียน แดกออกลั่นเมื่อครับโย วันนั้นเหรอกูวางแป้นเดี๋ยวแม่ยายรับ เออแล้วกูเอาไว้เต็มเตะนอนแล้วเกว้นกล้นคือคลึกคลึกกันแมมเบอร์ เบอร์เรือไอ้เรือไอ้เปรตในเหมากันที่กลางกูอุบาทว่าอย่าแม่ไม่เอาเหลาเลยกูเบอร์อย่างเบียนมึงเลยเบอร์โอ้ ดูตำปลือกูวางแป้นกันเนี่ยกูวางแป้นรักที่ ไอ้ร้อยกูว่าวันนี้ไอ้แม่ยายไปตัดยาง ไอ้แม่ยายไปตัดยางโอ้ไอ้แม่ยายไปตัดยางแล้วกูบอกเปลี่ยร้อยคนกันแรงกว่าป้า ไปตึงลงตัดยางดีใส่เกือกปอกจัดเปรตไปรบกับกลางกอกในเกือกปอกสามชั่วโมงแล้ว ตึงได้ ไอ้กลางกอกเปรตไอ้กลางกอกกูบาดเหมากันในเกือกปอกกูอ๋อ ด่ากูก็ไม่รู้ว่า แม่ยายมึงโห สักเดียวพอทำตายลงได้ซอยคนตอกเรียบร้อยแล้ว กวบไม่ปลือวันพรุ่งนี้ยังมี กูนอนนอน เสียงโทรศัพท์เก่ากลิ้ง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  โทรศัพท์เก่าเออไม่ง่ายรับ
อาโบ ปั่นซื้อสาวลาวา อะ น้องเจ้าฉันตายแล้วแต่ต้องกล้านู
ฮ่ากูฮ่า แต่แกตั้ม
แล้วรถนำซับป่าดอยละ ตีเต้เลย
ว่าดีใจคืนนี้แหละกูเปลี่ยนน้ำ ดับผ้ามึงว่าดับโอ้กึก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 ดับ
กูว่าเดี๋ยวแม่ไปต้องกล้าน้องเจ้าตาย
ไปจักซ้ามาติดกูว่าจักปีก็ได้แม่ ปล่อยกันเลยกันนี้ กูว่าโอ้กินกากก้อยซ่องแป๊กเลยนางเอ็กซ่องมวนโอ้ กูว่ากูเปลี่ยนนัดคืนนี้กว่าป้าแม่ยายไม่โย พอตำตาก้าวได้ก้าวเข้มตำตากลวมเสียงรถมาหน้าบ้าน กลม มาตึงล้อแม่ยายล้อมาจากรถกูโอ้แม่ แล้วปลื้ดจนแม่แป้นรับน้องเจ้าเติ้นแม่ยายว่าปลื้อไปซื้อกูไปได้เตรียมปัดลุงรับปืนกูมาใช่นี่ ได้อะแล้วคนเรากันโยจนรับปืนแล้วอ๋อ เออนี่ไอ้สายัน ก่อนที่จะมึงจะไปคัดเลือกทหารนะกูจะสั่งสอนมึงสักคำสองคำนะก่อนที่กูจะไปเดี๋ยวกูไปเตรียมการอีกอ๋อนั่นเหรอครับพ่อผมจะรับฟังตามคำสั่งสอนอุบาทอุบาทของพ่อเออเอาสิ <laughs> ออกก่อนเจ้าไป พ่อวังไรไหวมัง ครับพ่อ <laughs> ฟังลูกนะ ผมได้รับฟังตามคำสั่งสอนของพ่อเออ ก่อนเจ้าไปพอสั่งไรไหวมังฟังลูกฟังคำพอสั่งพอสอน ระมัดระวังแล้วจะนั่งน่าจะนอนเข้าป่าดอนลูกอย่านอนตามรู เป็นเสื้อเป็นสิ่งอย่าเที่ยวทิ้งลายตั้งใจงมงายกับพวกสัตว์ไม้ เรื่องยิ่งเรื่องเศร้าลูกจงเจ้าชูเพราะเอ็ลกับลูมันเป็นของคู่กัน ใครมาคว้างหน้าไอ้มึงคามึงเข็นและเหนือและเอลเอาไอเอ็นเหนือสั้น เพราะใช่จริงนี่เอ็นยิ่งต้องฟันเมียเขาเมียฉันก็เอากันได้เบ้ ไปเฝ้าโรงเรียนไปเวียนปล้นคาพอมันคลังยาบามันทำตาเควเควลูกนาลูกนามันทำตาเควเคว อย่าเที่ยวโลดพ้นเราจนเกรดเอทำตัวให้เทเพราะตาเน่จะมีทำตัวให้เทเพราะตาเน่จะมี ครับพ่อผมไม่รับฟังตามคำสั่งสอนของพ่อ เออมึงรีบเตรียมการนะ กูไปรอที่หน้าอำเภอคัดเลือกทหารกูจัดไอ้ยัดไอ้มึงได้ใบดำครับพ่อรักพ่อมากที่สุดอืมโอ้ย กูมีความสุขที่สุดเลยวันนี้จะได้มีแฟนเป็นฝั่งเป็นไฝสักทีไอ้ยะถือว่า แสดงความยินดีด้วยน้องได้มีเมียสักทีถือว่าจัดเกณฑ์น้องเออไม่ต้องเครียดมีความสุขเลยไอ้นุ้ย มึงไปคัดเลือกทหารมึงฉีดวัคซีนแล้วยังวะ วัคซีนไรครับ วัคซีนกันโควิดไง วัคซีนกันโควิดนี่ใช่ไม่ไม่ฉีดไม่เปรตอ้าว ทำไมอ่ะ ผมไปยาไปฉีดที่หนึ่งแล้วกับวันก่อนลบมาตึงยาแล้วได้ไหมนิดเดียวแล้วอ่า วัคซีนโควิดนี่หันอย่าแหล่ไรไม่นิดเดียวแล้ว เราก็ด้วยความวิบโตไปด่าหมอกูว่าตันฉีดวัคซีนไรไอ้ยาป้อมยาป้อมแหล่ไรไม่นิดเดียวแล้ว ทำปนี้ไม่ได้ไม่ถูกกับไม่ได้ไม่ถูกกับ ไม่ได้ไม่ถูกเออ หม้อแรงรบมากำหนึ่งกูเดินไม่รอดเลยแรงรบแบบเรือคุณนุ่นุยกลับมายังโรงพยาบาลด่วนซอยอย่าคุณนุ่นุยลืมแหวนตั้งไว้ที่ตู้หม้อ อย่าเกี่ยวแหละไม่เห็นลืมแหวนกันแล้วเปรตก็ พี่ก็เออ ลูกเบ้าเรียนจบไหมแล้วว่างนี้จบเปรตได้จบชีวิตแล้วแล้วลูกเบ้ากู ซอยอะไรแต่จบชีวิตปันปลื้มมันโตกี่ออกแล้วเรียนโรงเรียนก็กอบแล้ว โตกี่ออกปลื้อครูตามเลยเด็กใจนิ้วนิ้ว เด็กใจแล้วก็เด็กใจนิ้วนิ้ว ครูต้องการถามว่าบิดาคือใครมารดาคือใครเธอรู้หรือเปล่า ครูโรงเรียนก็กอบว่าเออแต่ลูกบ่าวมึงว่าปลื้อไม่รู้ไม่ทราบครับ ครูตีซ้ำตีเรียบเรียบ เธอกลับไปถามพ่อถามแม่เธอนะวันเย็นต่อหัวเช้าครูจะถามว่าบิดามารดาคืออะไรต้องตอบให้ได้มันว่าโอเคโอเค ครูไม่ใช่ปนปลายจวบรักเต่าได้ครูก็กอบนี่ก็ อันละ ทีนี้ครูกำลังรบกับเมียเลยเต็งติงเต็งติงติงติงสุดล่อ มาเจ้าโยละ อันละ กูกำลังรบกับเมีย สักเดียวมาตึงลูกบ้ามาตึงตามกูพ่อว่าโอ้ บิดาคือใครอะพ่อแล้วมึงว่าปลื้อกูนี่แหละ มันตามละและมารดาคือใครกูว่าแม่มึงนั่นแหละ มันว่าโอเคโอเค ไปตึงหน้าเศร้าตรงวันนั้นครูตามช่วยไม่ให้แรงเรียบร้อย รู้แล้วยังเด็กใจนิ้วนิ้ว ว่าบิดาคือใครมารดาคือใครมาบิดาคือใครมันตอบเลยตอบเลยว่ากูนี่แหละ และมารดาคือใครมันว่าแม่มึงอะไรอ่ะ ครูยิกตีวิ่งกี้ผ่าน ไว้ออกแต่ปนตั้งแต่วันนั้นส่วนโลกคนสุดทองนู่นก็ไปเรื่องสอยมันเก่งวิชาภาษาไทย ครูสอนวิชาภาษาไทยครูว่าใครเก่งกำผวนมั่งยกมือขึ้นลูกเบาสุดทองกูยกมือเลยว่า ครูไอ้ผู้แรกงานมันป้วนเชื่อจังหวัดครูนครศรีธรรมราชลูกเบากลัวนครศรีธรรมรอน ครูชุมพรนั่นว่าชอนภูมิ สุราษฎร์ธานีสุริตานาถ สักเดียวตึงพ่อคนยิ่งเดินป้านมาหน้าห้อง ตึงเด็กมานั่นมาแล กันนี้เลยครูกระดาเลยครูว่าเธอ อย่าหันไปแลแบบมันต้องหันมาทางนี้ไอ้ลูกเบากูแรงเลยแรงปลื้มมาทางนั้นแล้ว มันโตกิกปนกู พูดจาหยาบแคมคายอ่ะ เอาเถอะไอ้หนูนุ้ยเท่งวันนี้กูจะไปซื้อควายคือไอ้เอื้องของไอ้ยอดรักของยายผ่องศรีด้วย ใช่ครับอ๋อกูกะเอาไว้แล้วว่าถ้ากูได้แต่งงานกับพึ่งกูจะแกงควายยอดรักด้วยมันประกาศขายอยู่พอดีอ๋อฮันฮันมึงตามกูมาด้วยนะก่อนจะไปหน้าอำเภอขับน้องเดี๋ยวปีไปไปเราไปตองกันที่บาเมียกูเออเจอกันเออ ตัวก็รู้จอนี่กูอะไรเอ็กไอ้ตัดไม่แล้ว โอ้เยอะร้อยครับ ไว้แรกคนรู้จอนายกันดูอืม ร้อยมึงนะอยากกิน อะไร เอาละกูจะไปซื้อควายก็ไอ้ยอดรักอันรักดีซื้อควายเออ เออวันนี้ว่ามีความสุขเด็กวัยรุ่นไม่ขับรถแรงวันนี้ไม่ขับรถเออมันไม่เจ๊งรถไม่เจ๊งเลยนักแรงปกติกูเล่นนั่งเมาโครมกันกัก วันนั้นหัวนอนนอนอยู่กูเด็กวัยรุ่นมันบิดรถกันแล้วแต่บ้านมันบิดมันมันมัน มันเตียวบิดกัน กูมันตึงเรียกไอ้เบ้า อันมึงขับอยู่เต่าได้อะวะรถ เราผมขับรอยอีนี่ก็เร็วกันแล้วอะกว่ารถมึงเจอกันกี่บาทมาจัดเปิ้ลมันขับรอยอีเตี้ยขารถ อ่ะไม่เข้าใจคุณขาของรถมึงขับรักรอยแปดต้าวะ บอกเคยบอกเด็กวัยรุ่นนี่ขับรถนั้นแหละมันว่าถ้าผมขับรอยแปดแล้วไปชนคนตายจนต่ำเปลือกว่าเวลาขึ้นสั้นกูไปยานเองว่าโอ้ แล้วแต่ก็อุบาทกันนะเออ ก่อนนี้มันบิดรอยแปดจริงจัดเปรตจนคนตายจริงเลยห้อง ถึงวันขึ้นร้านมาป่ากูนะกูว่าได้กูจัดการให้อย่างขึ้นร้านเดี๋ยวกูไปยานมึงเอง มึงเอามารักปัญหาถ้าเจ้าขารถแต่กูได้ไปติดร้าน หายไม่หายปัญหา ขาไปยานเอารักร้องปันก็ได้เลยกูสามพันห้าป่ะ ได้เท่ากับมันจำนั่งเบิ้ลเลยนะเออ ไปสตูลอันได้เลยสามพันห้าไปถึงวันขึ้นศาลศาลตัดสินตามกู นายผู้นี้ผิดหรือถูกครับหนูน้อยที่ขับรถชนคนมึงว่าปลื้อผิดครับอ๋อ สรุปไอ้บ่าววันติดร่าง แล้วมึงได้ตังค์สามพันห้าจ่ายบายใช้บายใช้อ๋อ ตาวันไหนไอ้บ่าววันออกกูตาย เรียบร้อยเลยกูได้ไปได้เรื่องเลยตาวันไหนเปรตนั้นออกกูได้มาส่งยังแบดเซตยังบ่อยเจอไม่อินกับผู้ชายแบดบ่อยคอยร้องแล้วคอยร้องเพลงไอ้ร้อยส่งยังแบด ร้อยกว่าป้าเออน้อยน้อยก็เราเดินทางแล้วกูตามไรมึงคำนู่นหน่อยตามไร กูจ้องใจมานานจังหูแล้วเนี่ยอัน อันตาเมียกู สมมุตินะ เมียมึงขอบจูนมึงยิงจูมึงยิงเมียกูตามคำเดียว ถ้าเมียกูกับจูยิงจูยิงเมียเออ กูยิงเมียกูรอดแหมม